ไปเร็วเร็วกัปตันรีบวิ่งดิรออะไรล่ะ เฮ้ยโอ้ยเหนื่อย
วิ่งอยู่นี่ไง
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ยมันโอ้ยมันโคตรดุเลยอะคนป่าแถวเนี้ย
ใช่ดุจริง
แล้วจะว่าไปเมื่อกี้เอ้ยกัปตันอยู่ไหนนายเห็นเอ่อเลลี่ไหมล่ะ
ๆไม่ฉันไม่เห็นอะไรเลยฉันเห็นแต่พวกคนป่าที่ก็ไล่ตีอ่ะ
เฮ้ยนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งพักก่อน นั่งพักก่อนเฮ้ยเฮ้ยเอานกแก้วนกแก้วมาไงวะ
เฮ้ย
เอ้าแล้วไหนลูกน้องแกอะ
นั่นดิเมื่อกี้ยังเห็นวิ่งอยู่แถวชายหาดอ่ะ
เอ้ยลองลองไปดูดิ
ตายแล้วมั้ง
ลองลองไปดูดิ
อ๋อเด็ด ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฟังมึงหน่อยเนี่ย
เออเอาเถอะนะ
เฮ้ย ขี้ข้าของเรือ
เฮ้ยเกิดเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เอ้ย ไม่นะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเล่า
ไม่นะขี้ข้าของเรือ
ฮะอะไรนะขี้ข้าเรือเอ้าเฮ้ย
มาดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วเหรอ
ไม่นะเศษสวะข้างเรือแกไม่น่ามีชีวิต แกต้องมีชีวิตก่อน
นี่ลูกเรือแกเลยนะทำไมถึงเรียกลูกลูกเรือแกอย่างนี้เนี่ย
โอเคปล่อยมันตายไปเถอะ
เอ้า
ฉันไม่ได้สนใจมัน
โหทำไมเย็นชาอย่างนี้เนี่ย
หรือแกจะลองอีกคนนะเพื่อน
เออไม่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 เฮ้ยเฮ้ยแต่ตอนนี้เราไปพักก่อนดีกว่าไปวางแผนกันก่อนไปเร็ววางแผนก่อน
ไป
งั้นเอ่อเอ่อไอ้กัปตันหัวเน่า
ฉันจะช่วย หัวหน้า
อ๋อเออกัปตันน่ะเออเดี๋ยวเช็คขอเรียกแกว่ากัปตันแล้วกัน งั้นเดี๋ยว
เออดีมาก
นายช่วยล่อให้ฉันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันจะรีบวิ่งเข้าไป นายช่วยคุ้มกันหลังให้เราฉันหน่อย
โอเค
โอเคนะ
โอเค
เอองั้นเดี๋ยวนอนพักกันก่อนไหมรอให้เช้าก่อน
มันจะไม่มาตีใช่ไหม
คงไม่มาหรอกนะหรือ เอางี้ผัดกันเฝ้างั้นเดี๋ยวฉันเฝ้าให้แล้วนายไปนอนก่อน
โอเคดีมาก
อุ้ยระวังโดนฉันฆ่านะ
ไม่เป็นไรแกล้งหลับอยู่
โอ้ย เฮ้ย โถ่เอ้ยมันมาตอนไหนวะเนี่ยทำไมเราไม่ได้ยินเสียงวะหรือตอนนั้นเราหลับอยู่ เฮ้ย หลับยังเนี่ย เออดูทรงก็แกล้งเฮ้ยนกแก้วอ่ะเฮ้ยมีกระต่ายด้วยจับย่างกินดีกว่าเอาเปล่า
เอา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 
เอาไหนบอกว่าหลับไง
เออเออหลับอยู่นี่หว่า ขอโทษทีหลับอยู่
เออ เออ โอ้กระต่ายตีโอ้ย
โอ้ยอย่าให้ออกไปได้นะแหม ออกไปได้เดี๋ยว จับฆ่าทั้งเผ่าพันธุ์เลยเฮ้ย เออ
อืม
เดินเดินเป็นใครเนี่ย
เออฉันชื่อการอ่ะฉันเป็นนักสำรวจแต่ว่าฉันโดนจับตัวมันอ่ะ
โอ้โอ้เหรอแล้วทำไมถึงโดนจับมาล่ะ
ก็กำลังเดินสำรวจเกาะแล้วก็เจอพวกมันลาดตระเวนไง มันเลยจับตัวฉันมา แล้วคุณลุงเป็นใครกันเนี่ย
โอ้แล้วใครจะมาช่วย เออลุงก็เป็นคนในเกาะนี้ตั้งนานแล้วแหละก็เกือบเกือบสิบปีแล้วแต่ ลุงลุงเคยได้ยินเรื่องโจรป่าอยู่แต่ครั้งนี้ลุงไม่ได้ทันระวังตัว ลุง
มันเป็นคนป่าไม่ใช่เหรอลุง
ใช่มันมันคือคนป่าไงแต่ลุงอยู่เกาะนี้ตั้งนานแล้ว
อ๋อแล้วคุณลุงชื่ออะไรอะครับ
อ๋อลุงชื่อแลลี่น่ะแล้วเจ้าล่ะ
เออ <laughs> เมื่อกี้ถามแล้วไม่ใช่แล้วก็ลุง
เอาถามถามแล้วลืมลืม
เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะได้ออกไปกันเนี่ยคุณลุง
โอ้โอ้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยแหละเร็วๆนี้แหละ
ผมเนี่ยโดนจับมาหลายวันแล้วนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยกินแต่เนี่ยไก่ไก่ปิ้งกับสเต็กเนื้อไม่อร่อยเลยคุณลุง
ใช่ โอ้โห ใช่ไหมลุงก็อยากหาอื่นกินเหมือนกันนะ
ใช่ อ๋อคุณลุงเพิ่งเข้ามายังไม่ได้กินเลยไม่ใช่เหรอ
ลุงอยู่ด้านนอกลุงก็ไม่ได้กินอะไรเหมือนกัน ลุงก็กินแต่ไอ้พวกอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อโอเคคุณลุงผมคงต้องนั่งรอความตายวันๆเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเองแหละ
เฮ้ย เฮ้ยจะปัญญาแล้วคุณลุง
เดี๋ยวก็มี
อืมอืมอืม เอ้ยเอ้ยไหนไอ้กัปตันงี่เง่าเนี่ยนะเอ้ยเตือน
โอ้นกแก้ว
ละละเมอ เร็วไปเช้าแล้วเนี่ยนอนกินบ้านกินเมืองอยู่ได้
อะไรอะไร ว่าแต่เราไปทำอะไรวะ
เอาก็จะไปช่วยลุงเลลี่ไง เอฟ ซี อ่ะ เอฟซี
อ๋ออ๋อ
อ่ะนายเอฟ ซี ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ใช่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 
เออไป
บังอาจจับตัวลุงแลรี่ไป
เออไปข้างหน้าไปดูเอ้ยแล้วฉันมีโอเคมีอาวุธอยู่ได้อยู่ เอ้ยว่าแต่นายจะไหวเหรอฮะแม่ก็แก่แล้วนี่เนาะ
ว้าว ฉันน่ะฆ่ามาเป็นสิบสิบศพ
โหฆ่าใคร
ฆ่าแมลงวัน
เออเก่งเก่งมากเลย
เงียบๆดิ
โคตรเก่งเลย เอ้ยว่าแต่ถ้ามันอยู่ไหนอะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยย่องย่องย่องก่อนย่องก่อนเผื่อมันได้ยิน
อยู่แล้วไม่ต้องชม เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไหนเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยนี่อุ้ยอุ้ยอย่ายืนนิ่งสิช่วยกันหน่อย เออตายแล้วหนึ่งตายหนึ่ง
กัปตันกำลังยืนเชียร์อยู่
โอ้ยยืน
ถ้าไม่เป็นแบบลูกน้อง
ทำไมวะเฮ้ยโอ้โหเต็มเลยบุกดิ โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ยเจ็บ โอ้ย
เออ เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวกันหลังให้เดี๋ยวกันหลังให้
ไม่ต้องห่วง
อุ้ยอืมอุ้ยมันเต็มเลย
ฉันมีพลังอยู่แล้ว ตายซะตายตายตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะอุ้ยอุ้ยนี่เลยนี่สินะที่เขาเรียกว่าระวังหลังให้กัน
ตาย โอ้ ในถ้ำน่าจะเหลืออีก
ยังเหลืออีกเหรอ
น่าจะเหลืออีกเยอะเลยเอาขนมปังไหม
โอ้ย เอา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  เฮ้ยฉันเผลอวาง
มันมาแล้วมาแล้วตัวนั้น
ไหนมันมาแล้วเหรออุ้ยขนมปังของดีเก็บไว้ก่อน
เฮ้ยไอ้วางขนมปัง
โทษโทษเดี๋ยวฉันยิงให้เดี๋ยวฉันยิงให้
โอ้ มา อู้มา
โอ้ยโทษยิงผิด
โอ้ย
เฮ้ยนี่แน่
ไอ้หัวโล้นไอ้แม่
นี่แน่ใครหัวโล้น
ธนูปักแขนเจ็บเหลือเกิน
โอ้ยทนทนเนี่ยนะ มันมีอีกไหมวะเฮ้ยมันมีอีกเยอะเลยยิงแล้วนะ นี่โดนโดนไปสิโดนไป
มา
โดนไปสิ
ฆ่ามันทีละตัวเลย
โดนไปสิ
โอ้มา
หมาหมู่ไม่กลัวมาเยอะนี่แหละ อืมตายไปอีกหนึ่ง
เอีย
เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าเพิ่งบู
กัปตัน
อุ้ยเฮ้ยอืมอืมเฮ้ยโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยหมดแล้วยังเนี่ย
เฮ้ยเหนื่อย
หมดแล้วแหละ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
แล้วว่าแต่ลุงเลได้อยู่ไหนอะ
เลลี่ฉันได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกับ
เขาเขาเขาน่าจะมาช่วย
เสียงใครอ่ะ
เอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วย
เฮ้ย เฮ้ยช่วย
เฮ้ย
ด้วยใครก็ได้
ด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยจะออกมายังไงอะ
เฮ้ย
คุณแรรี่
ช่วยช่วยช่วยด้วย
เอฟซีครับ
เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ย
โจรสลัดคุณลุงเลลี่เราจะโดนโจรสลัดปล้นไหมเนี่ย
ไม่ไม่เขาเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีเอ้ยแล้วว่าแต่ลุงเลลี่
อ๋อ
ใช่ฉัน
นี่ใครอะ
อ๋อ
เป็นคนเดิน
ใครเนี่ย
เออคนนี้คือคนที่เขาติดติดคุกที่นี่มาก่อนฉันอ่ะเขาชื่อการอ่ะ
อ๋ออ่ะสวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมผมไปหากุญแจมาให้แป๊บนึงไป
สวัสดีครับ
ได้ได้
โอเคโอเค
กัปตันมานี่ดิ
เอฟ ซีครับคุณแลรี่
ลุงเลลี่
เฮ้ย
ลุงเลลี่เรารอดแล้วคุณลุง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอฟซี
ครับผม
เลลี่
อย่าเพิ่ง เอฟ ซี มานี่ก่อน
เฮ้ยรอดสักทีนะ
มันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ
น่าจะห้องเนี่ยโอ้ยนี่มันห้องนี้มีเงิน
เฮ้ย เป๊บเป๊บเป๊บหลบหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน มีมีอีกสองคนมันนอนอยู่ เฮ้ยเอาไงดีวะ
เอาเหรอ
เฮ้ยมันเฮ้ยกุญแจน่ะอยู่ห้องนี้แหละถ้ามันมันนอนเฝ้าอย่างเงี้ยแต่มันนอนไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย
ฉันมีแผนแล้วล่ะ
บอกแผนมาสิ
ฉันว่าเราต้องล่อคนหนึ่ง
อ่ะ
และอีกคนหนึ่งก็เข้าไป
เออ เอางี้เออเดี๋ยวฉันจะบอกคนล่อนะเดี๋ยวฉันจะมอง
อ่ะฮะโอเค
อืมนายนายล่อให้ฉันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฉันไปฝั่งนู้นก่อนปึ๊บโอเค
โอเค <coughs> เฮ้ยไอ้น่าเกลียด ลุกขึ้นมากินอาหารเช้าได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้ววะ โอ้โหสงสัยกัปตันเนื้อจะน่ากิน เฮ้ยกุญแจกุญแจอยู่ไหนวะเฮ้ยรีบหาก่อน เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว คีย์ห้องขังกับคีย์สมบัติเฮ้ยมีห้องสมบัติเลยเหรอวะเฮ้ยแป๊บนึงไปช่วยสองคนนู้นก่อน ชึบ เฮ้ยคุณลุงแรลลี่คุณคุณการมาแล้ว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 เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ชึบเออ
เปิดเปิดเปิดให้ฉันออกหน่อย
เฮ้ย
เปิดแล้วเปิดแล้วเอา
เร็วเร็วไปไป
เอ้ยช่วยด้วย
ปิด
เร็วไปไป
เฮ้ย
เร็วไปเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยรีบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันมีมันมีคีย์สมบัติอยู่อะที่นี่น่าจะมีห้องสมบัติอยู่
อ๋อ
นี่เหรอ
นู่นนู่นนู่นทางนู้นอะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วกัปตันอีกคนเขาหายไปไหนล่ะ
เอ่อคือเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่จะเอากุญแจมันมีเอ่อคนป่าอีกสองคนอะแล้วกัปตันล่อออกไปข้างนอกให้
อ๋อ
บอกแล้วเขาเป็นคนดีถึงแม้ถึงแม้มัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
จะเคยจับฉันมาก่อนเถอะ ชึบ
ทำไมทำไมเขาไม่ฆ่าคนนั้นอุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ว้าว
อุ้ยโคตรเยอะเก็บ
สมบัติรวยแล้วรวยแล้วเราจะขโมยเราจะหนี
โอ้โหเก็บเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมด เฮ้ยว่าแต่กัปตันไปไหนแล้วล่ะอ้าว ใครปิดประตู
เราโดนขัง
อุ้ยแบบนี้ต้อง
กัปตัน
โอ้โห
กัปตันช่วยด้วย
มันจะกลับมาไหมล่ะ
เดี๋ยวนะใครปิดประตูเราเนี่ย
มาช่วยเราเร็วมาช่วยหน่อยเร็วกัปตัน
เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
เฮ้ยเนี่ยเสียงเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ลงมาช่วยเร็ว
เฮ้ยทางนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กัปต
เก่งั
ทางนี้
น
จริงๆเลย
ทางนี้
ทางนี้ไอ้กัปตันงี่
เอ้า
ยี่แก
เง่า
ทำอะไรตรงนู้นนะเพื่อน
ช่วยด้วยเปิดเปิดโกงเดี๋ยวฉันให้เพชร
คุณแล้วเร็วมาคุณแล้วเลย
เอ้ย
โอเคไปไปไปกลับกลับ
เอาลืมไปมันยังไม่คืนเงิน
ฮะ
ฉันต้องการเงินคืน
เอ้ยกลับ เอ้ย กลับก่อนเถอะนะเดี๋ยวค่อยพูด
คุณเลลี่ให้เงินเอ้ยคุณเลลี่ให้เงิน
เฮ้ยทำไมเสียงเป็นไงวะเอ้ยกลับกัน
ไปไปไปกลับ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 
ไปไป
ก่อนกลับกันก่อน เฮ้ย ไป ไปรีบไป ไปตรงแคมป์ก่อน คุณลุงเลลี่คุณการ
ไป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 
ไปกันก่อน
กลับไปก่อนเลย
ได้ได้ไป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 
ชึบเอ้ย โอ้โห ทางมาก็ลำบาก
นี่นี่
ทางกลับก็ลำบาก
ไปได้
ฮะ
ไอ้หนุ่มน่าเกลียดมาดิ
เอาเอาเอาอะไร
คน
อะไร
คนอื่นกลับไปก่อนเลย
เอ้า
ไปไปไป
ฉันขอคุยอะไรหน่อย
อะไรเนี่ย
กลับไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย ฉันมีเรื่องอยากจะขอหน่อยนะ
อะไรมีอะไร เอ้า อยากได้อะไรอีกอะ
อืมไม่ใช่หรอกเรื่องที่ฉันทำให้แกแล้ว
อะไร อ่ะฮะ
ของที่ฉันอยากได้ ฉันยังไม่ได้เลยนะเพื่อน
คือ อ้าว แล้วนายอยากได้อะไรล่ะ
ชีวิตของแกไง
ฮะ เออ เออ
อืม
เมื่อไหรสองคนนั้นจะมาเนี่ยเราเดินกลับมาดูหน่อยไหมคุณลุงเรลลี่
เออเออเนาะเพราะว่ามันสองคนนั้นมาช้าจริงไปเราเราลองไปดูหน่อยไหม
ใช่ มันเริ่มแปลกๆแล้วแหละ
ใช่ไปไป เฮ้ยเบเฮ้ยสองคนนั้นมันอยู่ไหนเนี่ยเอ้า
ฮะ เดี๋ยว เบต้าเป็นไรวะเนี่ย
รู้รู้ชื่อเขาด้วยเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วครับเดี๋ยว
เฮ้ย
แก แกทำอะไรเจ้าหนูคนนี้
เขาแค่ง่วงนอนอ่ะอยากรู้หรือเปล่าล่ะว่าเป็นอะไร ตามมาสิ
เอ้า
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยแกเฮ้ย
มันมันต้องมันต้องมันต้องฆ่าเบต้าแน่ๆไล่เลยคุณลุงเรลลี่
ใช่
ตามมาสิตามมา
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดนะ
เอ้ยหยุดนะหยุดนะไอ้แก
ขาสั้น
ไอ้แก
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วไป เฮ้ยมันไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวคุณลุงเรลลี่เรากลับมาดูเจ้าหนูคนนั้นกันก่อนดีไหม
เออเราเราไม่ต้องสนใจไอ้นั่นหรอกไปเราเรา
เออไม่ต้องสนใจอีแก่หรอก
เรากลับไปดูให้คนนั้นก่อน
ฝากไว้ก่อนเถอะอีหนวด
อีอีแก่
เอ้ยมึงก็แก่
เอ้าลืมไป เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรบ้างเนี่ยเบต้า
เออเออแล้วเอ่อคุณรู้จักชื่อเขาได้ไงเนี่ย
เออ คือผมเป็นพ่อเขานะลุง
ฮะ ว่าแล้วทำไมถึงรู้ว่าเขาเป็นลูกเหรอ
คนเป็นพ่ออ่ะ รู้อยู่แล้วแหละ
เออ
เออ
แล้ว แล้วเขาจะฟื้นไหมนี่
เดี๋ยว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 เขายังไม่ตาย
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ้าหนูเป็นเป็นไรไหมเนี่ยเบต้า
เอ้ย โอ้ยโอ้ย เจ็บ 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 โคตรจุกเลย ไอเมื่อกี้เหมือนแบบว่า
เอ้า
เหมือนว่ามันฟันไม่โดนอ่ะไอโจรสลัดโง่นั่นน่ะ มันฟันไม่โดน
เอ้า
เอ้า
โอ้โหก็นึกว่า
โอ้ยเจ็บ อือหือ
โห ก็นึกว่าตายซะแล้วลูกรักเอ้ยเอ้ย
ดีนะ เออ
โอ้
ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าผมได้ยินเรื่องเมื่อกี้หมดแล้ว สรุป
ฮะ
คุณเป็นพ่อผมจริงๆเหรอ
ใช่แล้วล่ะลูก
แล้วแล้วแม่ผมมาพ่อ
แม่เรือล่มอ่ะแม่ตายตั้งนานแล้วลูกรักเอ้ย
เออเออพ่อแล้วไอ้จดหมายเนี่ยคือผมได้ได้มาตอนผมยังเด็กอ่ะเนี่ยตอนที่พ่อกับแม่ทิ้งผมไปอ่ะเนี่ยจดหมายเนี่ย
อ๋อจดหมายนั่นน่ะมันเขียนไว้ตั้งนานแล้วล่ะลูกคือสมบัตินั่นน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ
ฮะ
พ่อแค่อยากใช่พ่อแค่อยากให้ลูกใช้ชีวิตตามลำพังโดยไม่มีพ่อกับแม่ลูกจะได้เป็นเด็กชายที่แข็งแกร่งยังไงล่ะ
เอานี่อย่าบอกว่าทั้งทั้งหมดที่ผมเดินทางมาคือคือพ่อกับแม่แต่งเรื่องขึ้น
ใช่แล้วลูก
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยงั้นก็แล้วสรุปก็คือแม่แต่ตายแล้วใช่ไหมพ่อ
ตายแล้วหาใหม่ดีกว่า
ฮะพ่อว่าอะไรนะ
ฮะบอกว่า
พ่อว่าอะไรนะ
แม่แม่ตายแล้วลูกรัก
อ๋อเอองั้นเดี๋ยวงั้นเรากลับบ้านกันเลยไหมพ่อ
ไปเรากลับบ้านเราดีกว่าแล้วแล้ว
เออใช่แล้วลุงลุงอะไปด้วยไหม
คุณลุงอ่ะ
เออเออไปด้วยก็ได้นะลุงอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วแหละ
อืม
เอองั้นไป
แต่
อ่ะแต่แต่อะไรพ่อ
อืม แต่บ้านพ่อไม่ให้สุนัขเข้าบ้านนะ
อ๋อ